กระทำความผิดวินัยตำรวจ ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พยานหลักฐานยังไม่เพียงพอที่จะ กล่าวโทษได้ หากพบมีการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมาน หรือกฎหมายอื่น จะได้ดำเนินการกล่าวโทษลงทุกข์ดำเนินคดีกับตำรวจผู้กระทำผิดนั้นต่อไปอย่างเด็ดขาด ผลการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับให้กำหนดระยะเวลาสามวันบัดนี้ คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงได้ทำการตรวจสอบข้อเท็จจริงเสร็จสิ้นแล้ว คลิปเสียงของ คลิปเสียงซึ่งน่าเชื่อว่าเป็นคลิปเสียงของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธร อรัญญประเทศมีการบังคับ ขู่เข็นให้นายปัญญาคงแสงคำรับสารภาพในคดีฆาตกรรม นางสาวบัวผันปันสุข ผลการสืบสวนข้อเท็จจริงนะครับ ผลการตรวจสอบมีข้าราชการ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอรัญญประเทศจำนวนสามสองนายเข้าข่ายกระทำความผิดวินัยตำรวจ ตามพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และหนึ่งในสอง นายนี้ เข้าข่ายกระทำผิดอาญาตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา หนึ่งห้าเจ็ด ในส่วน ความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมานพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พยานหลักฐานยังไม่เพียงพอที่จะ กล่าวโทษได้ ตำรวจภูธรภาคสองจึงมี คำสั่งส่งสำนวนการตรวจสอบข้อเท็จจริงให้ทางพนักงานสอบสวนตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้ว ทำการสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐานเพิ่มเติมต่อ หากพบมีการกระทำความผิดตามพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการทรมาน หรือกฎหมายอื่น จะได้ดำเนินการกล่าวโทษลงทุกข์ดำเนินคดีกับตำรวจผู้กระทำผิดนั้นต่อไปอย่างเด็ดขาด ตำรวจภูธรภาคสอง ขอเรียนว่าคดีดังกล่าวจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย และขอให้ประชาชนได้โปรดมั่นใจในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจภูธรภาคสอง ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความโปร่งใสเป็นธรรมและตรวจสอบได้ จึงเรียนมาเพื่อทราบทั่วกันครับ